เราอยากจะทำของหวานแล้วแบบตอนจะกินตอนเช้าก็ได้
อืม
จะกินตอนกลางคืนก็ได้ จะเข้าร่วมแก๊งห้าบาทหรือยัง คนไปเรื่อยๆ
ห้ามหยุด
พอมัน พอมัน ถูกมันก็ถูกอะลูก ที่ตลาดอีกครับ อร่อยกว่าที่ตลาดอีกเหรอ แม่ถือหม้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือแม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
วันนี้นะตามที่บอกไว้อาทิตย์ที่แล้วว่าเราอยากจะทำของหวาน แล้วแบบตอนจะกินตอนเช้าก็ได้
อืม
จะกินตอนกลางคืนก็ได้ เป็นเมนูที่ขายแบบเช้าเย็น
มัน แต่โดยปกติคือไม่กินเช้าก็กินกลางคืนนะทำไมก็ไม่รู้นะ
ก็จริง น้ำเต้าหู้ไง เช้าเช้าก็มีขาย
เออ
เย็นๆพอฟ้าอาทิตย์ตกดินก็จะมีขาย
น้ำเต้าหู้ที่กินแล้วอร่อยที่สุดฮ่องกง
เออ มันกลมกล่อม มันกลมกล่อม ดี
มากอันนี้คือเพียวอ่ะ
เออ อร่อยแบบมาก เดี๋ยวก่อนนะลูกเป็นอะไร เป็นหนอน เดี๋ยวมันไม่ได้ทำน้ำเต้าหู้กับขนมปังสังขยาให้กิน วันนี้เนี่ยเราก็เลยไปขอคลิปมาจากป้าหนึ่งตึ่งโป๊ะ
หนึ่งโป๊ะ คนดูสี่ล้านหนึ่งโหเยอะมาก
มาไปดูเลยป้าหนึ่งบอกว่าไง
น้ำเต้าหู้จากวัตถุดิบหลักสองอย่างนำถั่วเหลืองซีกหนึ่งถ้วยตวงหรือสองร้อยกรัมนำถั่วมาล้างให้สะอาดค่ะแล้วเทน้ำทิ้งประมาณ ห้าถึงหก ครั้งหรือจนกระทั่งน้ำที่ล้างเนี่ยใสค่ะพอล้างเรียบร้อยแล้วขั้นสุดท้ายเติมน้ำให้ท่วมถั่วเลยค่ะแล้วแช่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงถั่วเนี่ยมันจะบวมขึ้นแล้วก็จะมีแบบเปลือกๆอะค่ะลอยออกมาไม่ต้องตกใจนำถั่วที่ได้ไปล้างน้ำนะคะล้างอีกสัก สามถึงสี่ รอบก็ได้ค่ะแล้วเอาถั่วเนี่ยใส่ตะแกรงผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนมาทำในขั้นถัดไป
น้ำเยอะมาก อ่า
ตอนนี้นะคะนำถั่วมาใส่เครื่องปั่นเลยค่ะนำน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้เทลงไปให้พอท่วมถั่วเอาแค่ให้มันปั่นได้อะค่ะปั่นให้ละเอียดนะคะทำการกรองค่ะโดยใช้กระชอนและผ้าขาวบางรวบผ้าขาวบางขึ้นค่ะแล้วบีบคั้นน้ำเอาออกมาให้หมดจากนั้นนำกากที่ได้จากการคั้นรอบแรกเทกลับใส่เครื่องปั่นเลยค่ะแล้วเติมน้ำลงไปพอท่วมเหมือนเดิม
หนึ่งจุดห้าลิตร
ปั่นจ้าปั่นปั่นซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะปั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็นำส่วนผสมที่ปั่นได้มากรองผ่านกระชอนและผ้าขาวบางอีกหนึ่งรอบค่ะน้ำหนึ่งจุดห้า
โอ้ my god เรื่อยๆเลยอ่ะ
ลิตรเรายังใช้ไม่หมดนะคะจะมีน้ำบางส่วนเหลืออยู่เอาน้ำที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะมาเทใส่โถปั่นล้างโถปั่นค่ะแล้วเทใส่กลับไปในผ้าขาวบางเสียดายกากถั่วที่ติดอยู่ในโถปั่นถ้าน้ำยังเหลืออยู่อีกก็เติมเพิ่มลงไปในหม้อได้เลยค่ะเอาละค่ะน้ำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟเลย
เออ
เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ใครอยากเติมใบเตยเติมได้เลย แต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ ช่วงแรกตั้งไฟกลางก่อนได้ค่ะ
เราไม่ชอบเนาะ
คนด้วยนะคะระวังมันจะไหม้ค่ะ
ใส่เหอะหอมหอม
พอส่วนผสมเริ่มร้อนแล้วนะคะ หรี่เป็นไฟอ่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัย คนเป็นระยะระยะกันมันไหม้ ใช้เวลาในการต้มทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือจนกระทั่งหายเหม็นเขียวจ้า แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยน้ำเต้าหู้ของเรากินได้แล้ว
หนูจะมาลอง ไปซื้อถุงละห้าบาทข้างหน้าซอยเราดีกว่า มันกรองแล้วกรองอีกแล้วก็แบบรอต้มอืดแบบ
ล้างห้ารอบ
เราอยากจะทำของหวาน
เราอยากจะทำของหวาน
แค่สี่ชั่วโมง
เดี๋ยว ล้าง อ๋อปั่นปั่นอย่าลืมต้องเอาถั่วไปปั่นก่อน ทีมนะฮะคือล้างแล้วก็แช่ตามขั้นตอนและ
ใช่
มอมชอบกินน้ำเต้าหู้มอม
ใช่เดี๋ยววันนี้จะได้ทำเพราะว่าปกติซื้อเอาถุงหน้าปากซอยห้าบาท
อ่ะ
แดดจะปั่นแล้วเหรอครับ
ปั่นแล้วครับ มันต้องเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เหรอคะน้ำเต้าหู้
เห็นไหมมันอยู่ข้างล่างอ่ะลูกน้ำเต้าหู้อ่ะอันนี้เรากรองใช่ไหมคะเพื่อให้น้ำมันออกมาแล้วเราจะไม่เอากากมัน
หุยเยอะอยู่เลยที่รักนี่ดู
ถ้าผ้าขาวบางขาดในเนี่ยพูดจริง วันนี้เราจะทำแค่สังขยา
น้ำเต้าหู้มาขนาดนี้แล้ว
เราจะทำแค่สังขยา เราจะทำแค่สังขยา น้ำเต้าหู้เดี๋ยวให้พี่ทิศขับไปตลาดเดี๋ยวซื้อเอามาตั้งเอาไว้กินคู่กัน จะเข้าร่วมแก๊งห้าบาทหรือยัง จะเข้าร่วมแก๊งห้าบาทกับหนูหรือยัง
น่าชิลมาก
ปีนออกมาแล้ว
ฮะ
ปีนออกมาแล้วพอพอพี่กายเชื่อหนูพอแล้วเดี๋ยวเรากรองน้ำดูเป็นน้ำเต้าหู้เลยแต่กลิ่นไม่ใช่
เขียวอะเหมือน
เหม็นเขียวอ่ะ
เออเหมือนน้ำต้มผักหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่บางคนแบบชอบแบบน้ำเต้าหู้หวานอะไรอันเนี้ยเขาไปใส่น้ำตาลทีหลัง
ใช่ใช่
อ่า
ใส่เลยลูก เราจะต้มกันทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะเดี๋ยวไนล่าคนให้มัมได้ไหมไนล่าเป็นคนคนเดี๋ยวมีจะทำสังขยาลูกรู้จักสังขยาไหมคะ สังขยาเป็นยังไง ใช่ใช่ถูกต้อง
เออ ในระหว่างนี้เราก็จะมาทำ
เราจะมาทำสังขยากัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งมาชวนทำสังขยาใบเตย นำใบเตยล้างให้สะอาดค่ะ สัก ห้าถึงสิบ ใบ หั่นหรือตัดเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นเติมนมสดรสจืดลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นนำส่วนผสมที่ได้ไปปั่นให้ละเอียด นำส่วนผสมที่ได้ไปกรอง เอาเศษใบเตยออก
เอาอีกแล้วเหรอ
กองอีกแล้ว
เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ นำไข่แดงมาสามฟองค่ะ ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หกสิบ กรัม หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เกลือหนึ่งหยิบมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมแป้งข้าวโพดลงไป สองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เทส่วนผสมของไข่แดงที่ตีได้ ลงไปในชามที่มีนมกะทิและใบเตยที่เตรียมไว้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำส่วนผสมที่ได้กรองค่ะนำส่วนผสมที่ได้ขึ้นตั้งไฟอ่อน
กองอีกแล้ว
ย้ำไฟอ่อนนะคะ
ไออ่อน
แล้วคนตลอดเวลาห้ามหยุดมือเด็ดขาด คนให้ไปในทิศเดียวกันนะคะ พอเนื้อสังขยาที่ได้ข้นหนืดแบบนี้แล้ว
ทิศเดียวกันด้วย
เติมเนยสดรสจืดลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะหรือ สิบห้ากรัม คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเนยละลายหมดค่ะพอเนยละลายหมดปิดเตาเลยค่ะ ย้ำปิดเตา ให้คนสังขยาต่ออีกสัก ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เพื่อให้คลายร้อน เสร็จเรียบร้อย พร้อมกินได้แล้วจ้า
อุ้ย กลิ่นกลิ่นเริ่มดีแล้วกลิ่นเริ่มใช่น้ำเต้าหู้แล้ว
เออใช่
เขียวมันหายแล้วอะ
ความเขียวหายไปแล้ว
ดีขึ้น
แต่ตอนนี้น้ำเมื่อยมือมากแต่ตอนนี้น้ำเมื่อยมือมาก
ขึ้น ค่ะคีรินคีรินคนคนต่อคีรินมาคนต่อ
กัดใส่เข้าไป ปั่นกับนมร้อยยี่สิบห้า
เมื่อยไหมลูกนะมามีทำให้มา
ฟังครับน้ำกะทิร้อยยี่สิบห้า
กรองได้เลย ต่อไปนะคะเราก็จะเอาน้ำตาลทรายหกสิบกรัมนะแล้วก็ไข่ใช่ไหมเกลือนิดนึงหยิบมือคนให้เข้ากัน
ขอคนได้ไหม
ได้สิคะลูกคนเลยลูก อันนี้นะเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะต้องใส่เข้าไปในถ้วยที่ไนล่าคนอยู่ โอเค
อ่ะให้คีรินคน อ่า
อ่ะไนล่าคนกิจกรรมในครอบครัวนะคะเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ
หอมมากเลยครับ
ครับมันคือใบเตยสังขยาใบเตย
ฟองเต็มเลย
เราจะตั้งเตาเราก็จะเทน้ำน้ำสังขยาลงไปแล้วก็คน
ลงมาที่สำคัญมันคือ
คนไปเรื่อยๆพอมัน
ห้ามหยุดคน
มัน มือเมื่อย
พอมัน
มัน มือเ
ถูกอันก็ถูกอะลูก ตอนที่แบบคิดว่าจะทำเมนูนี้เอาง่ายมาก นี่หัวคือเทถั่วเหลืองลงไปต้มจบ
คืออย่าบ่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนูเป็นคนเลือกเมนูทุกเมนูเอง
ก็หนูคิดว่ามันง่าย
ในวันนี้ครั้งหน้าพี่กายเลือกได้ไหม
เออ ได้ครั้งหน้าพี่ไก่เลือกหนูเลือกอันนึงก่อนได้ไหมหนูเลือกอันนึงก่อนได้ไหม
เออ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
Emotional damage.
น่ารักเป็นภาพที่น่ารักมากมาทำแทนแม่ไปเลยลูกใส่จานนะคะ
นี่ขั้นตอนใส่เนยแล้วนะขั้นตอนใส่เนยเป็นเมนูที่แบบ ทุกคนมาช่วยกันสุดฤทธิ์
อุตสาหกรรมครอบครัว
อันนี้คือปิดเตาแก๊สปิดแล้ว
ยังต้องคนอยู่ไหมคะ
คนคนอีกสิบนาทีคนอีกสิบนาที
พี่หลอกไหมไม่หลอกเนาะพี่หลอกไหมไม่หลอกเนาะ
ไม่ได้หลอกคือคนจนเย็นนะเอาว่างั้นแหละ
ได้แล้วพี่ไก่อยู่ดีๆมันก็แบบ
อ่า
ข้นเลยอะ
ไม่ได้อยู่ดีๆน้องแป้งเขามาทำ
พี่หลอกไหมไม่หลอกเนาะ
อืม
เอาเอาถ้วยมาเลยถ้วยสังขยามาบอกเลยนะว่าเมนูเนี้ยถ้าไม่อร่อยโกรธโกรธ
แต่ดูดีนะสีอะนี่ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะตอนแรกนะพี่กายอะเวลาไปกินร้านคนอื่นอะแล้วเห็นมันเป็นแบบเนี้ย พี่กายจะชอบพูดว่าโอ้โหเขาใส่สีผสมอาหารแน่เลยอะไรมันจะเขียวได้ขนาดนี้
อืม
สรุปมันเขียวได้อย่างนี้จริงๆนะพวกเรา อ่า เอามาชิมกันดีกว่าพี่อ้ำคนแรกเลย
หนูขอกินน้ำเต้าหู้เดี๋ยวพี่ไก่ชิมขนมปังสังขยา
เดี๋ยวพี่กายชิมอันนี้ก่อน
ไม่เพราะว่าหนู
อะไรพี่กายเป็นคนทำน้ำเต้าหู้ โอ้โหเข้มข้น เข้มข้นมากเข้มข้นแบบดีเลยอ่ะ
ต่อไปเป็นสังขยา
อืม
เอามาพอดี
เดี๋ยวกินพร้อมกันดิหนึ่งสองสาม
อืม อร่อย
อ่าลองชิม
มากเลยครับ
โอ้ อร่อยกว่าที่ตลาดอีกเหรอ
อ่าวันนี้แม่ถือหม้อพ่อถือมีดไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับกับเมนูแกงไตปลา
ว้าวอาทิตย์ อร่อยเหรอลูกชอบมันมีก็มีความสุขบ๊ายบายพี่เขาก่อนเร็วบ๊ายบาย